แหม skin ชุดไฟเลยนะเราอ่ะ
Round one. Fight.
แม่งโคตรเชี่ยเลย
Round two. Fight.
ดูมันเหลี่ยมเตอะ
Final round. Fight.
ตัวตั้ง คนนี้มีอะไรครับ พยายามแบบบีบไม่ให้เข้าตู้อ่ะ เรียบร้อยไงอีโก้ไง คิดว่าหลบตุ๊กตาหิมะหลบตู้เราจะรอดไงดูไว้นะ เรียบร้อย เฮียกูอยาก เอา กำลังจะบอกว่าน่าจับแทงหิมะได้นะเว้ยตุ๊กตาหิมะสักพักไม่ออกมาเฉยเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ มา จับแทง Survival กับด่าน ที่อยู่อาศัยของ ครอบครัว ก็คือด่านลินนั่นแหละลินยามาโอกะ ไปลุย ตามสเต็ปไมเคิลนะครับผมก็ขั้นหนึ่งก็จะแบบงอกง่อยนะ ถ้าดูดถึงขั้นสองไม่ได้หรือดูดช้าก็คือเกมเสียเลย มันจะเจอนะเป็นวิสตูดิโอสองคนเอ้ยคนเดียวดิ อยู่คนเดียว ดูเลยครับ เห็นปะเนี่ยจุดอ่อนไมเคิลก็ขั้นหนึ่งอะ คือปกติแค่ดูตัวเดินตีปกติอะตีล้มไวอะมันยังเสร็จหนึ่งเครื่องเลยอะ ผมเจอไง ขั้นสองแล้ว ตึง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  ตึง ตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึงโอ้ยโดนตัดหน้าด้วยเข้าทางพี่เลยอย่างเงี้ย ตัดหน้าเหรอ รู้ใช่ไหมว่าตันหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ติดไม่รู้ตัว60วิเลยนะ เรียบร้อย ตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึง ตึง ตายบอกเลยจับแทง จับแทง Survivor โอเคไปหาคนอื่นต่อพยายามอยากให้เสร็จนะสั่งเครื่องเนี่ยจำเป็นมาก โอเค แล้วผมมาไง ทึบ ทำไมไม่เห็นออร่า ผมก็ทึบเครื่องเห็นออร่าเลย อืม เจอละ ผมเจอแล้วไงผมเจอแล้วก็ดูดแบบไม่มีอีโก้ ผมก็ดูดดูด โหฉีกสักไกลเลย ปล่อยไปเลยครับปล่อยมันบูลลี่ไป เดี๋ยวมันจะจบไม่สวยไง ตอนนี้ตัวแดงแล้ว ทึบ ผมรอคนแหลมนะ คือก็กล้ากันแล้วอะตอนเนี้ย ใครแหลมก็เรียบร้อยอะ ไอ้นี่ บอกเลยใครแหลมคือเรียบร้อยอะ ผมว่าผมวิ่งใส่เลยดีกว่าวะ เดี๋ยวจะน่าเบื่อแล้วก่อน ท่านนะ แหม skin ชุดไฟเลยนะเราอ่ะ เห็นแล้วอยู่ใกล้เลย กลับที่เดิม 99แล้วนะน้อง 99แล้วนะ แม่งโคตรเชี่ยเลย เฮ้ย ทำไมมันต้องเป็นตุ๊กตาหิมะด้วยวะ น่าเบื่อตุ๊กตาหิมะมือทำไมวะ ใช่ แม่ง มันเป็นรู้ดีไงเข้าแบบตุ๊กตาหิมะไง โอเคเจอแมงมุมแล้ว ปล่อยเลย คือ น่าจะอีกคนหนึ่งนะคนเนี้ย นั่นนะ ตดเงียบด้วยธรรมดาที่ไหนอะ เป็นยืนรอนะดูสเต็ปแบบยืนรอนะ โดด ไลท์เหรอโอเคคนนี้มีไลท์ใช่ไหมไม่มีตายยาก เนี่ยตุ๊กตาเนี่ยคือแบบโอ้โห ดูมันเหลี่ยมเตอะ อืม อย่าลืมนะว่าเกมเนี่ยไม่ได้จับแทงถือว่าชนะนะ เกมที่ชนะก็คือเซอร์ที่ตายไปแล้วก็คือฆาตกรชนะ ถ้ากับว่าฆาตกรต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่ทำให้เซอร์ตายอ่ะ ไม่จำเป็นต้องจับแทงอย่างเดียว ผมแกล้งเป็นทำเป็นไล่ไงแล้วก็ไปกลับไปที่เดิมแล้วก็ไปจับแทงครับเป็นไง ผมคิดไอคิวพันล้านไอคิวผมบอกเลย นี่เห็นปะเห็นรอยเลือดปะกลับไปช่วยแล้ว ตัวตั้ง คนนี้มีอะไรอ่ะ พยายามแบบบีบไม่ให้เข้าตู้อ่ะ เรียบร้อยไงอีโก้ไง คิดว่าหลบตุ๊กตาหิมะหลบตู้เราจะรอดไงดูไว้นะ เรียบร้อย แตก เฮียกูอยาก เอา กำลังจะบอกว่าน่าจะจับแทงหิมะได้นะเว้ยตุ๊กตาหิมะสักพักมันออกมาเฉยเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เรียบร้อยบอกเลยคนดูคงคุ้มค่าแล้วตาเนี่ย คุ้มค่ามากตาเนี่ยจับแทงอ่ะ ผมว่าลุมอยู่ฝั่งนู้นไว้ เดินไปเดินมาวาสนาเราตรงกันเฉยเลยนะปลายแขวน เหมือนจะได้คลิปแล้วเนี่ย แขวน เอาคลิปนี้ไปลงดีกว่าปะคอนเทนต์ เฮ้ยโอ้โหแล้วหลุมก็อยู่นี่แล้วเดินผ่านได้ไงวะน่ะ คอนเทนต์ก็คือจับแทงตุ๊กตาหิมะ เชี่ยจะรั่วไว้ ตาในคนดูดูคุ้มแล้วจับแทง3คนเนี่ย ปกติ2คนนี้ก็โหดอยู่แล้วนะ ได้คอนเทนต์ด้วยเนี่ยตาเนี่ย สวย จีจี